รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย เราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้านะคะ กับแจนเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะแน่นอนเรื่องของสาระสำคัญต่างๆนะคะ ข่าวสารที่คุณผู้ชมนะคะ สามารถจะติดตามได้เนี่ยตลอดทั้งรายการเลยก็มีมาให้กับคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น ทางรายการทางทีมงานก็ต้องฝากให้กำลังใจกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ สู้ๆกันต่อค่ะเหลืออีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะถึงสิ้นปีต้อนรับปีใหม่กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำก็รีบๆทำกันไว้นะคะ แล้วก็เรียกว่าส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนเต็มที่เลย และอย่างวันนี้ก็เช่นกันค่ะ ข่าวสารที่นำมาก็สามารถที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ได้นำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นเคยไปติดตามกันรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบห้าทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าคราวนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดโนนตาลนะคะหรือว่าวัดโนนตาลใหญ่นะคะตำบลบึงอ้ออำเภอขามสอนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะค่ะวันนี้นะคะมีงานสาระดีๆนำมาฝากท่านสาธุชนอีกเช่นเคยนะคะค่ะภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะจะมีงานพิธีเททองหล่อพระที่วัดโนนตาลนะคะค่ะและภายในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะจะมีงานทอดกฐินนะคะเชิญชวนท่านสาธุชนนะคะมาร่วมกันทอดกฐินเพื่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ของวัดโนนตาลนะคะค่ะและภายในวัดนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรมีสาระดีๆอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมกันเลยนะคะ
ถ้าเขาขอเจริญพร สำหรับบรรดาญาติโยมที่ มีจิตใจใฝ่ในบุญในกุศล สำหรับอาตมา พระอธิการสมหวังคันติสาโร จำวัดที่ วัดโนนตาล ตำบลบึงอ้อ อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ในช่วง นี้ นะก็จะได้ขอบอกบุญ นะครับบรรดาญาติโยมที่ นะมีใจใฝ่ในบุญในกุศลที่จะทำทุนของตนเอง นะเอาไว้ นะเพื่อที่จะได้ นะเป็นที่พึ่งในวันข้างหน้า ในวันอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคม ก็จะได้ทำการ เททองหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐาน ไว้ณอุโบสถ ณวัดโนนตาลที่กำลัง จะบูรณะณพระอุโบสถที่ชำรุดทรุดโทรมไป ซึ่งพระอาจารย์ก็มีโอกาส นะได้มานะ บูรณะนะพระอุโบสถนะในคราวครั้งนี้ นะก็ด้วยนะทำด้วยใจ นะทำทำด้วยศรัทธา นะไม่มีเงินตราใดๆที่ นะจะทำให้นะเสร็จรวดเร็วฉะนั้น ในส่วนตรงนี้ นะอาตมาก็ขอ นะบอกบุญกับบรรดาญาติโยมนะ ให้ได้มีโอกาสมาแต่งเติมเพิ่มบุญ มาเสริมบุญเสริมบารมี นะสร้างคุณงามความดีฝากเอาไว้ในพระพุทธศาสนา นะซึ่งวันที่สิบห้านะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้ นะก็ได้ นะมีการ นะตั้งกำหนดนะเวลา นะในช่วงของในช่วงเที่ยง นะของวันที่สิบห้านะวันอาทิตย์ที่สิบห้าตุลา นะก็จะเริ่มพิธีหล่อ หล่อนะทอง เพื่อที่จะสร้างองค์ นะสมเด็จนะสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะได้ประดิษฐานเอาไว้ ในพระอุโบสถฝากคุณงามความดีเอาไว้ ในพระอุโบสถที่เรานะได้มีโอกาส ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ดังนั้นหลังจากนะรอนะพระเสร็จแล้วนะ วันที่สิบห้าได้รอพระเสร็จแล้วก็จะทิ้งเวลาอีกหนึ่งเดือน นะในช่วงของวันที่สิบแปด พฤศจิกายนนั้นก็จะมีการเทศมหาชาติ วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนั้นก็จะมีการ นะยกนะพระประธานขึ้นพระอุโบสถเพื่อประดิษฐานไว้ณอุโบสถวัดโนนตาลนะสืบต่อไป ในช่วงใดนะที่โยมมีโอกาสมีเวลานะที่จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนะกับทางวัดโนนตาลซึ่งเป็นวัดที่กำลังก่อสร้างซึ่งเป็นวัดที่กำลังพัฒนาในเขตของชนบทนั้น ก็ขอโอกาสนี้นะเรียนเชิญเจริญพร ให้ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดโนนตาลกับหลวงพ่อ นะสมหวังขันติสาโรนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะก็ขอบุญกุศลทั้งหลายที่บรรดาญาติโยมได้ตั้งอกตั้งใจ นะฟังตั้งอกตั้งใจนะได้ดูได้เห็นก็ขอพระอานิสงส์บุญเก่าบุญก่อนที่เราเคยได้สร้างได้ทำกันมานั้น นะจงส่งผลให้บรรดาญาติโยมนั้นได้พบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางธรรมก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกทุกคนทุกทุกท่านด้วยกันเทอญ
กรมพัฒนาที่ดินได้ให้ความสำคัญกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งส่งผลต่อการปรับโครงสร้างดินและให้ธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืชประกอบกับทิศทางของการทำการเกษตรที่มุ่งเน้นความปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์
กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการสนับสนุนองค์ความรู้ สนับสนุนปัจจัยการผลิตตั้งต้น และเป็นพี่เลี้ยงในการรวมกลุ่มกัน เพื่อจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ของชุมชนบ้านโนนสูง จังหวัดกาฬสินธุ์ กระตุ้นให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของการปรับปรุงบำรุงดิน และนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ลดต้นทุนปลูก เพิ่มรายได้ สามารถใช้ประโยชน์จากดินได้อย่างยั่งยืน ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ชุมชนบ้านโนนสูง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สามสิบแปด ราย เกษตรกรในชุมชนมีความตื่นตัวเรื่องการลดใช้สารเคมี มุ่งสู่เกษตรอินทรีย์ สถานีพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์จึงได้เข้ามาแนะนำให้เกษตรกรลดใช้สารเคมี เพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ เป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร และเป็นต้นแบบของการจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อเกิดการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากชาวบ้านชุมชนโนนสูง มีความตั้งใจที่จะทำการเกษตรแบบอินทรีย์ ทางสถานีพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์จึงได้เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรใช้นวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน อย่างเช่น ปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ และปรับปรุงดินด้วยพืชปุ๋ยสดค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต และสามารถที่จะนำวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่การเกษตรนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็สูงสุดค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการก็คือเราจะเข้ามาชี้แจงกับเกษตรกรว่าวิธีการของธนาคารเนี่ยจะเป็นอย่างไร ในส่วนของการดำเนินการเราจะให้เกษตรกรเป็นผู้ตกลงกันเอง ว่ากติกาในระบบกลุ่มเนี่ยจะเป็นแบบไหน เราก็จะเข้ามาเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรค่ะ มีการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของปุ๋ย แล้วก็มีการส่งเสริมปัจจัยการผลิตตั้งต้นให้กับกลุ่มเกษตรกรค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือสามารถที่จะส่งเสริมเกษตรกรให้มีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็ง แล้วก็สามารถลดต้นทุนการผลิตผลิตอาหารที่ปลอดภัย ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งเสริมให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ในระยะเริ่มต้น ทางสถานีพัฒนาที่ดินจะสนับสนุนปัจจัยการผลิต เช่น สารเร่งพอดอ น้ำหมักชีวภาพ เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดให้กับธนาคาร เพื่อให้เป็นต้นทุนในการดำเนินการ พร้อมกันนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกกลุ่ม ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ชุมชนโนนสูง มีการขับเคลื่อนธนาคารปุ๋ยอินทรีย์จำแนกออกเป็น สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง ธนาคารน้ำหมักชีวภาพ สอง ธนาคารปุ๋ยหมัก สาม ธนาคารปุ๋ยพืชสด โดยจะมีการดำเนินร่วมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมัก โดยให้สมาชิกนำเอาวัสดุเหลือใช้ในการทำเกษตรในไร่นาและมูลสัตว์มาฝากที่ธนาคาร โดยธนาคารจะทำการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้เกษตรกรมาเบิกถอนตามอัตราที่ได้ทำการตกลงกันไว้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เมื่อวัสดุที่นำมาฝากของสมาชิกนั้นย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย สมาชิกก็สามารถเบิกปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพไปใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรของตัวเองได้ ในส่วนของปุ๋ยพืชสด สมาชิกมีการกู้เมล็ดพันธุ์ เพื่อนำไปหว่านในแปลงของตัวเอง หลังจากได้ผลผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ ก็นำเมล็ดพันธุ์มาชำระหนี้กับธนาคาร โดยคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบ ทำให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของธนาคาร มีเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้ปรับปรุงบำรุงดิน พร้อมกับผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อขายคืนกรมพัฒนาที่ดิน สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง
เมื่อก่อนนี้พื้นที่ตรงนี้น่ะเป็นพื้นที่ดินเค็มนะคะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นลำบากมากค่ะทางพัฒนาที่ดินก็เข้ามาจัดอบรมให้ทางกลุ่มว่าทำยังไงเราจะปรับปรุงดินยังไงเพื่อลดการเค็มของพื้นที่แรกๆก็เข้ามาขุดคลองให้ขุดบ่อให้เพื่อให้มีน้ำใช้ในการทำนาพอกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาปรับปรุงเรื่องดินดีขึ้นแล้วก็เข้ามาแนะนำสมาชิกทำปุ๋ยระบบกลุ่มคือสมาชิกเราจะทำให้ได้มาตรฐานเดียวกันหมดแรกๆก็ยังไม่ได้ทำเป็นธนาคารปุ๋ยทางพัฒนาที่ดินก็มีวัตถุดิบเข้ามาก็เลยมามาประชุมกันต่อเนื่องว่าทำยังไงการทำปุ๋ยของกลุ่มเรานี่มันจะเข้มแข็งก็เลยเอาเป็นธนาคารปุ๋ยไปเลยจัดเป็นธนาคารปุ๋ยเราก็จะให้ให้สมาชิกเนี่ยเตรียมวัตถุดิบมารวมกันทำเสร็จแล้วก็ได้แบ่งกันแล้วก็เก็บไว้ที่ธนาคารอีกเราก็เลยมีธนาคารปุ๋ยอยู่ตรงนี้ค่ะก็ขอขอบคุณพัฒนาที่ดินมากๆนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมดูแลเกษตรกรที่ทำให้เกษตรกรลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อให้มีความเป็นอยู่แล้วก็รายได้ที่มั่นคงขึ้นค่ะ
กลุ่มเกษตรกรมีการผลิตและใช้ประโยชน์จากปุ๋ยอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง ลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกพืช และเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ช่วยลดปริมาณขยะและวัสดุเหลือใช้ต่างๆ เกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เกิดการพัฒนาความเป็นมืออาชีพด้านการเกษตรในชุมชนอย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไป
การจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นที่นอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่เกษตรและมีจำนวนเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้นแล้วยังเป็นการเพิ่มสัดส่วนตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์รวมทั้งยกระดับกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีพื้นบ้านเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีอาหารปลอดภัยและได้มาตรฐานโดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือคุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นมีความภูมิใจในอาชีพเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและหนี้สินลดลงสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศชาติต่อไป
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
ค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดอมอ่องประชานฤมิตรนะคะตำบลหนองเพลางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะค่ะและภายในวัดนะคะก็กำลังก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมนะคะเชิญชวนท่านสาธุชนผู้ใจบุญที่รับชมรายการนะคะมาร่วมสร้างกันได้นะคะที่วัดอมอ่องประชานฤมิตรและภายในวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะก็จะมีงานทอดกฐินนะคะก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนนะคะมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะที่วัดอมอ่องประชานฤมิตรนะคะค่ะและภายในวัดนะคะจะมีความเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย ก็ได้มีโอกาส ของทางวัดอมอ่องประชานมิตร ได้มาพบปะญาติโยมในทางสื่อโซเชียล ซึ่งขณะนี้วัดของเรานั้น ก็เป็นวัดที่อยู่ ชายแดนหรือว่าชนบทของจังหวัดนนทบุรี รอบๆวัดก็จะเป็น ทุ่งนา แล้วก็ป่า รกชัดสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่า วัดนี้จะอยู่ห่างไกลความเจริญ แต่วัดก็จะต้องมีการพัฒนาในรูปแบบ สานุปการเพราะเป็นงานด้านหนึ่งของ คณะสงฆ์ วัดอมอ่องประชานฤมิตรของเรานั้น ก็ได้ กำลังสร้าง ศาลาเรือนรับรองทรงไทยอเนกประสงค์ ขนาดกว้างสิบสองเมตรคูณสิบหกเมตร เป็นศาลาที่จะเกิดประโยชน์แก่พระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะศาลาหลังนี้ วัตถุประสงค์ที่สร้าง ก็เพื่อที่จะได้เป็นที่ จัดกิจกรรมงานของพระศาสนา มีการประชุมสงฆ์เป็นต้น นอกจากนั้นเวลาญาติโยม มี การใช้งานใช้การศาลานี้ก็จะรองรับ ในการที่ญาติโยมมาร่วมใช้ได้พร้อมกับนั้นศาลาหลังนี้ เราก็ยัง ที่จะได้เป็นที่ต้อนรับพระเถรานุเถระที่จะเดินทางมาวัดอมอ่องประชานฤมิตร ซึ่งวัดอมอ่องประชานฤมิตรของเรานั้นเป็นวัดที่ไม่มีที่ต้อนรับสำหรับพระเถระผู้ใหญ่ จึงจำเป็นที่จะต้องมีสถานที่ต้อนรับ นอกจากนั้นเวลาญาติโยม ต้องการที่จะจัดงานบวชงานบุญงานกุศลต่างๆศาลาหลังนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับญาติโยมด้วย เรียกได้ว่าอเนกประสงค์จริงๆ และ ที่สำคัญศาลาหลังนี้จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมให้กับญาติโยมผู้ใคร่ในการปฏิบัติธรรม ตามแบบสติปัฏฐานสี่ นะ เราก็จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะการสร้างศาลาแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากแต่เราสร้างแล้วไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็ไม่คุ้มค่ากับปัจจัยที่สูญเสียไปดังนั้นการสร้างศาลาหลังนี้จึงเป็นศาลาที่มีประโยชน์กับพระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชน ทั้งหลาย ที่มีใจเป็นกุศลที่มีใจเป็นบุญอยากจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ก็ร่วมบริจาคได้และในปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางวัดก็ได้จัดทอดกฐินสามัคคีขึ้นโดยได้รับความ ช่วยเหลือจากคุณโยมฉลวย คุณโยมเจิมจิตพร้อมทั้งครอบครัวนะเขียวคำรบ ได้มาเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินกับทางวัด ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้น ก็จะเชิญชวนญาติโยมมาร่วมงานบุญงานกฐิน เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาเรือนรับรองทรงไทยอเนกประสงค์หลังนี้ด้วยเช่นกันเพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากในการที่จะได้ทำถาวรวัตถุของวัดให้มีความแข็งแรงมั่นคง ถาวรต่อพระศาสนาสืบต่อไป ดังนั้นอาตมาภาพจึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนคนใจบุญผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ขอขอบคุณ กับผู้ดำเนินรายการวิถีธรรมวิถีไทยที่ได้เป็นสื่อให้กับทางวัดอ่วมอ่องประชานฤมิตในครั้งนี้ซึ่งวัด ไกลความเจริญถ้าไม่มีสื่ออย่างนี้เราก็คงจะลำบากก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้เจริญพร
รู้ว่าคุณสา ราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
เจริญพรญาติโยมผู้ชมรายการของวัดพืชอุดมอยู่อาตมาพระธิการสมบูรณ์สิริปุญโญซึ่งยืนอยู่หน้า พระอสุรินทราหูทรงธรรมเป็นราหูขาวเป็นผู้ที่มีธรรมะเป็นเทพที่ใจดีมีเมตตาและเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์คนเราต้องบางครั้งต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพดาฟ้าดินที่มีฤทธิ์ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องเป็นผู้ที่มีบุญกุศลอยู่ก่อนแล้วจึงจะขอสิ่งต่างๆได้เราต้องทำบุญไว้เป็นคนดีมีความประพฤติดีก่อน แล้วจึงจะขอพรจากให้ทวยเทพเทวาทั้งหลายช่วยได้นี่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งสำคัญของวัดพืชอุดมวัดพืชอุดมมีวิหารพระเจ้าเปิดโลกแห่งแรกแห่งเดียวเพื่อเมืองไทย ที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้ที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นับถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณเกือบหกสิบปีแล้ว สภาพของวิหารพระเจ้าเปิดโลกซึ่งแสดงนรกสวรรค์มี light and sound มีแสงเสียงสีให้ท่านได้ชมนั้น ก็มีสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะ น้ำท่วมใหญ่ในปีนี้เนี่ย ในยามค่ำคืน ได้ท่วมจนท่วมจนมิดนรกทำให้อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับ แสงเสียงสีเหล่านั้นนะชำรุดเสียหายจนหมดสิ้นตั้งสามสิบกว่าตู้ต้องรอการบูรณะ นอกจากนี้เราก็จะมีการสร้างองค์พญายมราชองค์ใหม่ ซึ่งมีความสูงสองเมตรพญายมราชนั้นเป็นเทพเจ้าผู้พิพากษาความดีความชั่วของคนที่หลังจากตายไปสู่นรกแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างพญามัจจุราชองค์ใหม่ แทนองค์เก่าก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันบูรณะสร้างวิหารพระเจ้าเปิดโลกให้มีสภาพเท่าที่สามารถจะดำเนินดำเนินการสร้างให้ดีเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นธรรมะ สอนแก่ญาติโยมทั้งหลายให้ระมัดระวังในการกระทำต่างๆเพราะทุกการกระทำนั้นมีผลมีผลทั้งสิ้นทำดีไปสู่สวรรค์ทำชั่วไปลงนรกเป็นเปรตอสุรกายนั่นเองวัดพืชรวมนั้นได้ได้แสดงสัญลักษณ์นี้ให้พี่น้องได้ชมมาเป็นเวลานานหกสิบปีปัจจุบันนี้มีคนเก่าๆที่เมื่อก่อนเคยมากับพ่อแม่ยามเด็กๆกลับมาดูเอาลูกหลานมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเตือนใจในสมัยที่เขาเหล่านั้นยามเด็กๆพ่อแม่เคยพามาเมื่อเขาโตขึ้นมาเป็นพ่อแม่แล้วก็นำลูกหลานมาเยี่ยมชมเพื่อศึกษาความรู้เกี่ยวกับผลแห่งกรรมเตือนจิตเตือนใจให้ลูกหลานนั้นระมัดระวังในความประพฤตินั่นเองเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันเพื่อบูรณะนรกสวรรค์ท่านผู้ชมรายการของวัดพืชอยู่นี้ ได้ชมแล้วมีจิตศรัทธาก็ขอเชิญชวนนะจ๊ะมาร่วมกันทำบุญ บูรณะนรกสวรรค์ซึ่งเป็น ปูชนียวัตถุแห่งแห่งแรกแห่งเดียวของเมืองไทยนะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็จะว่าได้ที่มีวิหารพระเจ้าเปิดโลกแล้วก็แสดงนรกสวรรค์จนครบถ้วนเพื่อเตือนใจคนทั้งหลาย เป็นการนำธรรมะมาเผยแผ่ธรรมะในคัมภีร์มาเผยแผ่ให้เห็นด้วยตาเรียกว่า ธรรมะทัศนศึกษานั่นเองซึ่งเข้าใจง่ายดูง่าย เพราะนั้นขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายซึ่งท่านสามารถศึกษาเส้นทางมาได้โดยโดย Google นะจ๊ะมาทางถนนลำลูกกาก็ได้มาทางหนองจอกก็ได้นะจ๊ะอานิสงส์ของการทำบุญการทานเนี่ยทำ จะทำให้ ได้อานิสงส์ของการ มีมีการทอดผ้ากฐินเนี่ย เราก็จะมีวรรณะผิวพรรณส่องใสแล้วก็ได้มีจตุปัจจัยมาร่วมบูรณะซ่อมแซมวัด ก็เป็นการทนุบำรุงศาสนาโดยโดยตรงอีกด้วย ในโอกาสที่ท่านชมรายการนี้อยู่ อาตมาขอตั้งจิตอธิษฐานให้พรท่านทั้งหลายที่ชมรายการและมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้รับ ว่าบุญกุศลอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขนะจ๊ะประกอบกิจการใดก็ให้ประสบความสำเร็จมุ่งมั่นสิ่งใดก็ให้สำเร็จจงทุกประการเทินมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะจ๊ะ
และในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเรามีมาฝากกับคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ต้องบอกว่า เป็นคาบเกี่ยวกับใกล้จะฤดูหนาวแล้วนะคะ บางพื้นที่เนี่ยหนาวแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ต้องลอง search หาดูนะคะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีข้อมูลมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคย นอกจากนี้ข่าวสารที่น่าสนใจมีมาให้คุณผู้ชมเป็นประจำอยู่แล้ว ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ คนรักเลยเตรียมตัวให้พร้อมกับงานใหญ่รับฤดูการท่องเที่ยวถึง สอง งานด้วยกัน กิจกรรมคอนเสิร์ตเชียงคานเฟสติวัลครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมนต์ฮักเชียงคานในวันที่ เก้า และ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านติดดินที่อำเภอเชียงคาน ชูจุดแข็งของแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานมาเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นอัตลักษณ์ของเชียงคาน รอพบศิลปินที่จะมาร่วมงานทั้งสองกิจกรรมทำใจฟูได้แน่นอน และยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติที่จังหวัดเลย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมมั่นใจว่าจะช่วยสร้างรายได้หมุนเวียนจากการจัดงานไม่น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
มหกรรมคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็ว่าได้ของจังหวัดเลยเราจัดงานด้วยกัน สอง รูปแบบ สอง สไตล์ สอง กิจกรรมนะครับในเรื่องของเชียงคาน Festival ครั้งที่ หนึ่ง อีกงานหนึ่งนะครับอีกสไตล์หนึ่งเลยครับเป็นลูกทุ่งหมอลำซึ่ง สอง แบบ สอง สไตล์นี้ครับก็จะสร้างสีสันสร้างกิจกรรมให้เกิดขึ้นกับเมืองเชียงคานจังหวัดเลยได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆมหกรรมคอนเสิร์ตทั้งสองงานครับ เตรียมพร้อมเตรียมรอต้อนรับให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยี่ยมจังหวัดเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะเออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ดี อี และ ดีป้า จัดงาน Digital Tourism Unbox Tech Conference สำหรับคนท่องเที่ยวแห่งปี พร้อมยกขบวนวิทยากรผู้เชี่ยวชาญและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ร่วมมอบสาระความรู้และแนวคิดดีๆ ผ่านเวทีเสวนาและกิจกรรมเวิร์กช็อปมอบประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการ Travel Tech ชั้นนำ และขับเคลื่อนโครงการเปิดเมือง เปิดท่องเที่ยวไทยด้วยดิจิทัล ชู Thailand Connect แพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาติเชื่อมต่อโอกาสทางธุรกิจแบบไร้ขีดจำกัด และเปิดตัว Utility Token กระตุ้นการใช้จ่ายเพิ่มการซื้อซ้ำเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยด้วยดิจิทัล
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่เรามาเตรียมความพร้อมในการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะครับว่าการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นภาคบริการเนี่ยสามารถทำรายได้เข้าประเทศได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาล ได้มีการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงดีอีกับภาคเอกชนในเรื่องของ Thailand Connect ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้การท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวนะครับได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็เชื่อว่าภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะเป็นภาคหนึ่งที่ สามารถทำรายได้เข้าประเทศได้นะครับ
ตัว Thailand Connect เรามีตัวทั้งหมดรายการอยู่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับผู้ประกอบการท่องเที่ยวเข้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีตัวรายผลิตภัณฑ์หรืองานบริการต่อเนื่องอีกประมาณสัก สองแสน รายการนะครับ ผลกระทบน่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทขึ้นไปนะครับนี่คือภาพรวมที่เราประเมินไว้หลังจากที่โครงการเริ่ม launch
สมาคมการค้าธุรกิจศูนย์บริการทางโทรศัพท์ไทย ศูนย์กลางการประสานงานเผยแพร่ข่าวสารระหว่างบุคคลสถาบัน องค์กรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ Contact Center ทั้งในและต่างประเทศ จัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที ซี ซี ที เอ Contact Center Award สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด เพื่อส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจและศักยภาพ Contact Center ไทย ให้มีคุณภาพเทียบเท่าสากล แบ่งรางวัลเป็น สอง ประเภท ได้แก่ ประเภทองค์กรและประเภทบุคคล รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รางวัล ณ โรงละครอักษรา King Power
การประกวด Contact Center Award นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพขององค์กร หรือการทำงานที่พัฒนามากขึ้น ขอแสดงความยินดีกับบริษัทที่ได้รับรางวัลทุกๆ บริษัท แล้วก็ชาว Contact Center ทุกๆ คนด้วยนะครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้เป็นรางวัล Best Contact Center ค่ะ มันคือกำลังใจค่ะที่ทางสมาคมให้กับน้องๆที่ทำงานหนัก
Prudential เป็นปีที่ สอง ที่ได้รับรางวัลนี้ติดต่อกันนะครับ ขอบคุณสมาคมด้วย เพราะมันสร้างขวัญกำลังใจให้กับบริษัท แล้วก็พนักงานที่ให้บริการลูกค้านะครับ ให้พวกเราเนี่ยไม่หยุดพัฒนาในการทำงานเพื่อมอบประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้า
พยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำให้อุตสาหกรรมของเราเติบโตนะครับ แล้วก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ
ดักโดนัท โดนัทยอดนิยมจากสหรัฐอเมริกา เปิดบริการแล้วที่สยามดิสคัฟเวอรี่ ปักหมุดเป็นที่แรกในเอเชีย มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่แป้งโดนัทเค้กวานิลา ทำสดใหม่ทันทีที่สั่ง เลือกรสชาติในแบบที่ชื่นชอบเองได้กับเมนูโดนัทกว่า ยี่สิบ รสชาติ เปิดบริการทุกวันที่ชั้น เอ็ม สยามดิสคัฟเวอรี่
So we're, uh, we're located in Siam Discovery, M floor, right next to the B T S walkway. Our operating hours are ten to ten every day, so please, uh, feel free to come and, uh, enjoy our donuts.
ไอ ซี เอส Lifestyle Complex ร่วมกับ Lotus Privé จัดกิจกรรม Family Cooking Battle ศึกรวมพลังยกครัว โดยนางสาววรวรรณเพียรลิขิตวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานการตลาด Lotus ตอกย้ำจุดแข็งของ Lotus ในการเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับอาหารที่ Lotus Privé ณ ไอ ซี เอส Lifestyle Complex ซึ่งเปิดพื้นที่ให้เชฟรุ่นจิ๋วและครอบครัวร่วมแข่งขันโชว์ฝีมือทำอาหาร พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้จากเชฟชื่อดัง มีครอบครัวคนดังอย่างลีเดียสรันรัตน์ร่วมกิจกรรม ซึ่งงานจะมีถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Lotus Privé บริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดยุงและแมลง ภายใต้แบรนด์อาร์ตจัดกิจกรรมอาร์ตร่วมใจไล่ยุงร้าย สู้ภัยไข้เลือดออกปี สอง เพื่อให้คนไทยปลอดภัยจากยุงร้ายและกำจัดไข้เลือดออกให้หมดภายใน ห้า ปี ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ทาคุโระทาสกะ อัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ร่วมเสวนาความร่วมมือการแก้ปัญหาไข้เลือดออก การให้ความรู้และวิธีการป้องกันตัวเองจากโรคไข้เลือดออก รวมถึงเป็นสักขีพยานในการมอบเงิน หนึ่งล้านบาท จากโครงการอาร์ตร่วมใจไล่ยุงร้าย สู้ภัยไข้เลือดออกปี สอง ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก
あのもともとこ
このシーエスアール活動を強めている目的はですね、えっと、デング熱の感染者になっている方々をあの減らすというのがあの目的になっておりまして、あと自ら自分たちで予防できるっていうことの大切
มิสเตอร์เคนทาโร่ซาโตะประธานบริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานที่ต้องการลดปริมาณของผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกในประเทศไทยโดยพยายามให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเองจากโรคไข้เลือดออกส่วนการมอบเงิน หนึ่งล้านบาทให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนั้นเพราะเล็งเห็นว่าไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะเป็นเด็กน่าจะช่วยพัฒนาแก้ไขให้เด็กๆปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกได้มากขึ้น
なことをですね、理解してほしいために改めてあの力を入れています。タイではそのデングフィーバーになっている人たちが、えー、そこを注力してやっていこうということで決めました。
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฝากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า สิ่งที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทย วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ